วันที่ 11 สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์คือความมั่นคงคืออำนาจวาสนาคือบารมีคือสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงคือการพลิกชีวิตจากวิกฤตเป็นโอกาสทองมีความมั่นคงร่ำรวยมีทรัพย์สินมีรายได้และก็มีโอกาสดีๆเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2565 คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือผลบุญกุศลคือการเรียนรู้พัฒนาจิตใจของท่านให้มีความมั่นคงยกระดับพัฒนาตัวเองก้าวพ้นจากปัญหาโอกาสของความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเริ่มเปิดกว้างขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเส้นทางดวงวันที่ 11 ตุลาคม 2565 นะครับวันนี้จะมีพรวิเศษมีข่าวสารดีๆมีเรื่องราวดีๆที่จะส่งมาถึงท่านนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับข่าวดีๆจะไปถึงท่านการงานจะดีขึ้นการเงินจะดีมากขึ้นความรักสุดยอดลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันมีบุพเพสันนิวาสมีพรหมลิขิตเข้ามาแก้ปัญหาสุขภาพได้และโอกาสดีๆนะครับอธิษฐานได้ขอได้นะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ความมั่นคงในเรื่องของการงานเริ่มเข้ามาแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวงานประจำงานฟรีแลนซ์เป็นลูกน้องเป็นพนักงานหรือว่าอยู่ในภาคเกษตรกรก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นจะมีความสำเร็จมีความมั่นคงต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทควบคู่กันไปด้วยนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 คนที่ทำงานประจำจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานที่ดีขึ้นมีการย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยมีความมุ่งมั่นมีการบักบั่นเดินต่อไปข้างหน้าแล้วท่านมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเส้นทางของการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ชีวิตต้องไม่ยอมแพ้นะครับใครที่ล้มต้องรีบลุกแล้วก็เดินหน้าต่อไปโอกาสของท่านพร้อมแล้วที่จะได้รับความสำเร็จนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้ความรักมาแรงแซงทางโค้งโอกาสที่ท่านจะได้รักใครสักคนหนึ่งแบบรักมากสุดๆโอกาสที่ท่านจะถูกรักแบบมากสุดๆหรือไม่โอกาสที่ท่านจะได้ทุ่มเทเพื่อความรักแบบสุดๆก็มีเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรอคอยความรักเตรียมพร้อมและก็มุ่งไปข้างหน้านะครับโอกาสของท่านความรักมาเคาะประตูบ้านนะครับเตรียมตัวรับความรักได้ในวันนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้มีการคลี่คลายเหตุการณ์ที่ร้ายแรงเหตุการณ์ที่ไม่เคยดีไปสู่จุดเปลี่ยนที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสถานการณ์ที่แย่ๆนะครับวันนี้มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับข้อสำคัญท่านต้องมุ่งมั่นเข้มแข็งอดทนเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยและสิ่งที่สำคัญนะครับยังต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเพราะว่าอาจจะมีปัญหาอาจจะมีเรื่องที่เราไม่คาดคิดเข้ามาด้วยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ